รู้หรือไม่อาชีพอิสระก็ใช้ประกันสังคมได้ จ่ายเริ่มต้น เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Cheewanon Life Channel อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสาระความรู้ดีๆสำหรับใครหลายคนที่ทำอาชีพอิสระ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ รับจ้าง ค้าขาย รวมถึงทุกอาชีพ ก็สามารถใช้เงินประกันสังคมได้นะครับ แต่ทุกอาชีพนี้จะต้องไม่มีพันธะกับองค์กรไหนนะครับ หรือว่าง่ายๆคืออาชีพฟรีแลนซ์ สามารถเข้าถึงสวัสดิการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ โดยการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เริ่มจ่ายเงินสมทบเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง สามารถรับความคุ้มครองได้ถึง ห้าสิบ นะครับผม งั้นมาดูนะครับว่าความคุ้มครองได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับมาตรา สี่สิบ เนี่ย ทางสำนักงานประกันสังคมได้แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเพื่อเปิดโอกาสให้แรงงานอิสระ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้แล้ววันนี้ และสามารถเลือกความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนได้ สาม ทางเลือกนะครับ มาดูกันเลยนะว่าว่า สาม ทางเลือกเนี้ยมีอะไรบ้าง โดยทางเลือกที่หนึ่งนะครับ จ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน แต่รับความคุ้มครอง สาม สิทธิ์ ได้แก่สิทธิที่หนึ่งคือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนสามารถรับเงินทดแทนขาดรายได้สูงสุด สามร้อย บาทต่อวันนะครับ แต่ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีนะ สิทธิที่สองก็คือทุพพลภาพ ผู้ประกันตนรับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ และกรณีสุดท้ายคือกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าทำศพ สองหมื่น บาท และได้เพิ่มอีก สามพัน บาท หากทางผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนแล้วนะครับ หรือทางผู้ประกันตนสามารถเลือกทางที่สองก็ได้ จ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รับสิทธิประโยชน์ถึง สี่ สิทธิ์เนี่ย สี่ สิทธิ์ก็จะประกอบไปด้วยสิทธิที่หนึ่งคือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนรับเงินทดแทนการขาดรายได้ สามร้อย บาทต่อวัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีนะครับ สิทธิที่สองคือทุพพลภาพรับเงินการขาดรายได้ หากทางผู้ประกันตนเนี่ยทุพพลภาพไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้แล้ว ก็สามารถรับเงิน ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แต่ไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ กรณีที่สามก็คือค่าทำศพ สองหมื่น บาท และได้รับเพิ่มอีก สามพัน บาท หากทางผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินเกิน หกสิบ เดือนไปแล้วนะครับ และกรณีที่เพิ่มเติมเข้ามาจากทางเลือกที่หนึ่งก็คือกรณีชราภาพ รับเงินบำเหน็จชราภาพ ห้าสิบ บาทต่อเดือน ออมเพิ่มได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ หรือทางผู้ประกันตนจะเลือกทางเลือกที่สามก็ได้นะครับ ส่งเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิ์คุ้มครองถึงห้าสิทธิ์ จะได้แก่ก็คือกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทางผู้ประกันตนจะรับเงินทดแทนการขาดรายได้คือ สามร้อย บาทต่อวัน แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปีนะครับ อันนี้คือเพิ่มจำนวนวันมา กรณีที่สองก็คือทุพพลภาพ หากทางผู้ประกันตนไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้แล้ว สามารถรับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ไปตลอดชีวิตนะครับ ก็คือต่างจากทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สามเนี่ยก็คือรับเงินทุพพลภาพเนี่ยไปตลอดชีวิตเลย ทางเลือกแล้วก็สิทธิที่สามก็คือกรณีตาย อันนี้จะได้รับเงินค่าทำศพ สี่หมื่น บาทนะครับ สิทธิที่สี่ก็คือชราภาพรับเงินบำเหน็จ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อันนี้ทางผู้ประกันตนสามารถออมเพิ่มในแต่ละเดือนได้นะครับ กรณีที่ห้าก็คือกรณีสงเคราะห์บุตร ทางผู้ประกันตนเนี่ยจะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ คราวละไม่เกินสองคน ก็ทางผู้ประกันตนที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ เนี่ย ก็สามารถเลือกได้ทั้งสามทางเลือกเลยนะครับผม ทางเลือกที่หนึ่งก็คือจ่าย สิบ บาท เออขอโทษนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือจ่าย เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สองก็คือจ่าย หนึ่งร้อย บาท ทางเลือกที่สามก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันไป สำหรับจ่ายเงินสมทบรายเดือนเนี่ย สามารถจ่ายได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส บิ๊กซี ตู้บุญเติม หรือจะหักผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าอาชีพอิสระก็สามารถเข้าถึงสวัสดิการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ ส่วนทั้งนี้เราสามารถขอยื่นเปลี่ยนทางเลือกการจ่ายเงินสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับ โดยเมื่อยื่นขอเปลี่ยนแปลงทางเลือกแล้วจะมีผลในเดือนถัดไป เห็นไหมครับว่าการสมัครมาตรา สี่สิบ ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ดีๆ ที่เอื้อให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบเป็นอย่างมากนะครับ เพราะหากวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเจ็บป่วยได้เนี่ยหรือเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเนี่ยเราก็จะมีเงินประกันสังคมที่จ่ายเราไปในทุกๆเดือนนะครับ ส่วนเรื่องการลงทะเบียนเกี่ยวกับพวกรับเงินช่วยเหลือ หมื่นห้าพัน หรือตามมาตรการที่รัฐประกาศออกมาเนี่ยจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดในส่วนของรับเงินช่วยเหลือนะครับ ทั้งนี้ทางผู้ประกันตนสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดในส่วนของมาตรา สี่สิบ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ของสำนักงานประกันสังคมได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Cheewanon Life Channel กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ